ปัจจุบันเป็นเวลาที่สำคัญสำหรับการต่อสู้กับปัญหายาเสพติดในประเทศไทย การปราบปรามยาเสพติดเชิงรุก เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยได้เน้นย้ำอย่างมาก และกลับมาพบกับการร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงานที่มีความสำคัญในการแก้ไขปัญหาในฐานะที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง การปราบปรามยาเสพติดเชิงรุก การร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่สำคัญ รัฐบาลไทยได้นำของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี เพื่อเน้นย้ำว่าจะไม่ผ่อนปรนต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกรูปแบบ และมุ่งหวังให้มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมตามนโยบาย Quick Big Win ที่กำหนดไว้ กรมศุลกากรเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการปราบปรามยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสกัดกั้นการขนส่งยาเสพติดข้ามประเทศกรมศุลกากรได้แสดงความมุ่งมั่นในการร่วมแก้ปัญหายาเสพติด โดยกำหนดมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันการลำเลียงยาเสพติดข้ามประเทศ นายพันทองลอยกุลนันท์อธิบดีกรมศุลกากรได้กล่าวว่าสถานการณ์ยาเสพติดยังคงน่าเฝ้าระวังและประเทศไทยยังคงเป็นเป้าหมายของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้เป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดกรมศุลกากรได้ตอบสนองนโยบายรัฐบาลโดยแบ่งการดำเนินงานเชิงรุกออกเป็นสามมิติ มิติที่หนึ่งความร่วมมือเชิงรุกกับผู้เกี่ยวข้องในห่วงโซ่อุปทานกรมศุลกากรได้ปรับแนวทางการทำงานเพื่อเป็นการดำเนินการเชิงรุกมากขึ้น โดยทำงานร่วมกับผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานโลจิสติกส์เช่น ดี เอช แอล FedEx ยู พี เอส ไปรษณีย์ไทยและบริษัท Freight Forwarder ต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลความเสี่ยงและสกัดกั้นสินค้าต้องสงสัยได้ตั้งแต่ต้นทางก่อนเข้าสู่กระบวนการศุลกากร มิติที่สองความร่วมมือกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศกรมศุลกากรได้สร้างพันธมิตรกับหน่วยงานต่างประเทศเช่นสำนักงานพิทักษ์เขตแดนแห่งออสเตรเลีย เอ บี เอฟ กองกำลังป้องกันชายแดนแห่งสหราชอาณาจักร ยู เค บี เอฟ ศุลกากรนิวซีแลนด์ เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมนีและสำนักงานปราบปรามยาเสพติด ดี และสำนักงานสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ เอช เอส ไอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและปฏิบัติการร่วมกัน Joint Operation สกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ มิติที่สามสืบสวนขยายผลและการดำเนินคดีกรมศุลกากรไม่ได้ยุติการทำงานเพียงแค่การยึดยาเสพติดแต่จะรวบรวมข้อมูลเพื่อสืบสวนขยายผลโดยประสานงานกับหน่วยงานภายใต้คณะทำงาน เอ ที เอ ท่าอากาศยานและ ไซ ที เอ ท่าเรือเช่นสำนักงานปปปลาสอเสือตำรวจปราบปรามยาเสพติดและศูนย์รักษาความปลอดภัยเพื่อทำลายเครือข่ายอาชญากรรมทั้งระบบ เพื่อให้มาตรการทั้งสามมิติเห็นผลเป็นรูปธรรมภายในสี่เดือนกรมศุลกากรได้กำหนดกิจกรรมเร่งด่วนประกอบด้วยการปฏิบัติการร่วมกับออสเตรเลีย เอ บี เอฟ เพื่อป้องกันไทยจากการถูกใช้เป็นฐานลักลอบยาเสพติดส่งไปออสเตรเลียและการปฏิบัติการร่วมกับศุลกากรเกาหลีใต้ซึ่งจะเริ่มในลักษณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรมศุลกากรยังได้ขยายพื้นที่สุนัขดมกลิ่น เค เก้า เพิ่มการใช้สุนัขดมกลิ่นให้ครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติงานหลักเช่นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดอนเมือง คลังสินค้าสุวรรณภูมิ ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่และคลังสินค้าของเอกชนและเปิดศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายภาคใต้ณท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อสกัดกั้นการลักลอบผ่านสนามบินรองด้วยระบบที่ทันสมัย นายพันทองได้กล่าวว่าภารกิจนี้จำเป็นต้องมีการร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศเพื่อปกป้องประเทศจากภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันและมีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างความสำคัญของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่แตกต่างกันนี้มีความสำคัญมากแต่มีคนเชื่อว่าการร่วมมือนี้อาจจะไม่พอเพียงในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่รุนแรงและมีความเป็นไปได้ที่จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาการร่วมมือให้มีผลมากยิ่งขึ้น คุณคิดยังไงกับการร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่แตกต่างกันนี้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดคุณเชื่อว่ามันจะสามารถช่วยลดปัญหายาเสพติดได้อย่างไรหรือมีวิธีการอื่นๆที่คุณคิดว่าจะมีผลมากกว่ามาร่วมพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นและความเชื่อมั่นของเราเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนี้